สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนที่จะไปนอน ครูอยากบอกทุกคนว่า มีหลายท่านอาจจะมีภาวะที่แบบรู้สึกหดหู่ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเหมือนไม่มีความสุข มีหลายท่านเขียนมาหาครู inbox อยากให้ครูอะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของครูคะ หนูไม่มีลูกค้า ครูคะ หนูกังวลใจมาก ครูคะ หนูไม่มีคนช่วย หนูขาดพนักงาน ครูคะ หนูท้อแท้ ครูคะ หลายสิ่งหลายอย่างมาก หนูเจ็บป่วย วันนี้ครูโรสอยากจะมาส่งกำลังใจถึงหลาย ๆ ท่านที่กำลังท้อแท้อยู่ ไม่ว่าคุณจะทำงานหรืออาชีพอะไร แต่ครูขอยกตัวอย่างในฐานะที่ครูทำงานเช่นเดียวกับพวกคุณ ครูเป็นหมอนวดไทยคนหนึ่งที่รักในอาชีพนี้ และก็มองว่าอาชีพนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง วันใดที่คุณท้อแท้ ที่คุณไม่อยากตื่นขึ้นมา สิ่งที่ครูอยากจะบอกนะคะ แล้วครูใช้แล้วสำเร็จมาแชร์ให้พวกเราฟัง หนึ่ง ครูรีบกระโดดนะคะ ลุกออกมาจากเตียง แล้วก็มากระโดดแทมโพลิน เพราะว่าครูได้มีความรู้มาว่า ถ้าหากว่าเราสภาวะจิตใจของเราหดหู่หรือว่าไม่มีพลัง มันจะทำให้เกิดผลเสียตามมาอีกมากมาย ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขและจัดการตัวเราก่อน นั่นคือกาย รีบขยับออกมาเลยค่ะ เปิดเพลงที่มันที่สุด เปิดเพลงที่เราแบบว่าชอบที่สุดนะคะ ออกกำลังกายค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ชอบอะไร ครูทำง่ายที่สุดคือการกระโดดบนแทมโพลิน แล้วเปิดเพลงดังๆ แล้วครูก็จะดีขึ้น พอดีขึ้นช่วงที่กระโดดแทมโพลินเนี่ย ครูก็จะนึกถึงเรื่องที่ทำให้ครูหัวเราะ ครูจะบอกอะไร พวกคุณรู้ไหมว่าครูโรสมี key หนึ่งค่ะ แบบทำอะไรแล้วมันทุกข์แล้วมันเอาออกไม่ได้ ครูต้องคิดถึงเรื่องที่ทำให้ครูขำ นั่นก็คือวันวันหนึ่งในการที่ครูขณะที่ครูนวด เราอาชีพหมอนวดเนาะ เราจะรู้ว่าเวลาที่ลูกค้าผายลมเนี่ย ลูกค้าไม่ได้ตั้งใจ แล้วมันเป็นอาการที่มีความสุขสุดๆ ที่เราได้ผายลม ใช่ไม่ใช่ เพราะมันเป็นอะไรที่เป็นระบบประสาทที่อัตโนมัติ เราไม่สามารถ control ได้ ดังนั้นพอลูกค้าผายลมเสร็จ ลูกค้าทั้งอายทั้งเขิน แล้วทีเนี้ยโชคดีนะที่เรามีแมสอยู่ใช่ไหมตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกคือ แล้วครูหัวเราะ แล้วครูยิ้มมาทางสายตา นั่นคืออยากบอกลูกค้าว่า ครูตอบลูกค้าว่าไม่เป็นไรค่ะ คุณลูกค้าดิฉันเข้าใจ แต่ในใจครูหัวเราะกัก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 เลยค่ะ ครูบอกว่าฉันก็ผายลมเหมือนกัน <laughs> ฉันก็ผายลมเหมือนกัน แล้วคุณครูไม่บักไม่กล้าบอกลูกค้าแต่ว่า <laughs> เวลานวดเสร็จช่วงที่ลูกค้าเนี่ยมานั่งดื่มชาหรือว่าผลไม้ก่อนที่ลูกค้าจะกลับ ฉันถามอะไรเธอหน่อย เธอบอกว่าเธอเข้าใจ แล้วฉันเห็นเธอเนี่ยอมยิ้มแล้วเธอหัวเราะ มันหมายความว่าอะไร ครูก็เลยบอกว่าอ๋อ คือฉันคิดเรื่องบางเรื่องนะคะ แล้วก็ <laughs> ฉันก็เลยหัวเราะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ครูแบบคิดถึงลูกค้าคนนี้ว่าเห็นไหมคะ ว่าเวลาที่เราอ่ะมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆกับการที่เราใส่ใจลูกค้าเนี่ย มันทำให้เรากลับนำมาปรับคิดแล้วแล้วเรียนรู้กับเรา ดังนั้นเรื่องนี้ก็คือการยกตัวอย่าง แต่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรเนี่ย ครูทราบว่าหมอนวดหลายท่านอาจจะมาถูกวิธีหลายท่านอาจจะมาไม่ถูกวิธีอย่างเช่นในเยอรมนีเป็นต้น ทุกคนมาด้วยความจำเป็นหลากหลายอย่างหลากหลายชนิด ครูจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเราทำเพราะว่าเรามีความเชื่อ ความเชื่อดั้งเดิม ครูบอกได้เลย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณปรับและเปลี่ยนแนวความคิดแล้วความเชื่อนั้น ถ้าหากว่าคุณไม่ปรับไม่เปลี่ยน แล้วคุณก็จะคิดอยู่อย่างนั้นวนไปและวนมา ชีวิตก็จะหาความสุขไม่ได้ บางคนรวยมากๆแต่ไม่มีความสุขเลย ถ้าเราศึกษาไปเยอะๆ เราจะรู้ว่าเบื้องลึกคืออะไร เพราะฉะนั้นวันใดก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้ เหนื่อยหน่าย เพื่อนไม่เข้าใจ ครอบครัวไม่เข้าใจ จงตั้งสติให้ดี จงตั้งสติให้ดี แล้วให้คิดถึง ถ้าหากว่าเราทำสิ่งนั้น ผลที่จะเกิดขึ้นมันส่งผลอะไรบ้าง คนเราคิดได้สองอย่าง เวลาที่เกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามีการศึกษาที่ดี มีความรู้ ได้เรียนรู้ เราจะรู้ว่า โอ้ เราต้อง control นะ เราต้องควบคุมสติว่าอย่าเตลิดเปิดเปิง อย่างเช่น มีครั้งหนึ่ง วันแม่แห่งชาติของประเทศเยอรมัน ครูเองเนี่ยก็เคยมีสภาวะที่เขาเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก รู้สึกอึดอัดมาก คุณรู้ไหมคะ เนื่องจากวันแม่แห่งชาติตรงกับวันอาทิตย์ แล้วมันเกิดภาวะกดดันที่แบบกูทนไม่ไหวแล้วเว้ย แบบนี้ค่ะ กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย พูดกับตัวเอง ครูทำไงรู้ไหม ครูไปวิ่งรอบสนามโรงเรียนลูก วิ่งเป็นสิบรอบ ตอนนั้นไม่มีแทมเพลิน ไม่มีรายได้ มีรายได้น้อย แล้วเรามาจากต่างต่างประเทศคือเรามาจากเมืองไทย แล้วเราจะต้องสู้ต่อ ถ้าวินาทีนั้น เราคิดอย่างอื่น แล้วเราทำอย่างอื่น ผลลัพธ์มันตราบาป มันตราบาป แล้วก็มันมันเป็นอะไรที่แบบอยู่ในใจตลอดชีพ ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ เพราะฉะนั้นคุณคะ จงสิ่งที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียน เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ แต่เราทำทุกวัน สิ่งที่ดีๆ สะสมทุกวัน เราจะมีความสุขค่ะ แล้วจงตั้งปณิธานว่า เราจะมีความสุขในทุกๆวัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน อย่างเช่น ตื่นมาตอนเช้า เราจะต้องบอกตัวเองว่าเราเนี่ยนั่งสมาธิทำสติที่ดีๆ เพื่อรับพลังงานดีๆ ให้กับตัวเอง อย่ารอให้ใครมาให้พลังงานที่ดีกับเรา เรานี่แหละที่จะเป็นคนที่จะเริ่มต้น คุณทราบไหมคะ ถ้าวันใดคุณหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี คุณก็จะมีอารมณ์แบบนั้นบูดๆเน่าๆอยู่ทุกวัน คุณทราบไหมคะว่าคนเรามีพลังงานลบ ถ้าพลังงานลบนั้นสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆ เยอะๆ มันจะส่งผลถึงร่างกายของเรา จิตใจของเรา แล้วก็ทำให้ป่วยเป็นโรคที่บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่รู้จัก เป็นอะไรที่เราไม่รู้จักปฏิกิริยากลับออกมา เพราะฉะนั้น ใครก็ตาม ท่านใดก็ตาม สภาวะความทุกข์มีกันทุกคน แต่ว่าใครเล่าที่จะเป็นคนออกจากความทุกข์ได้เร็วที่สุด ออกจากความทุกข์ได้เร็วที่สุด ดังนั้นครูมาบอกคีย์ที่ครูทำแล้วเป็นประจำ แล้วครูมองว่ามันดีขึ้น มันดีขึ้นเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าเราเก่ง เราดี เราอาจจะฉลาด เราอาจจะมีหลากหลายที่ดี แต่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ดังนั้นครูถึงอยากบอกว่า หมอนวดท่านใดที่ออกกำลังกาย หมอนวดท่านใดที่ทำโยคะ คุณทราบไหมคะ ครูมีคุณครูโยคะมาหาครูก็เยอะ ทนายความหรือว่าคุณหมอที่ช่ำชอบออกไปไปเรียนเรื่องของการ boxing ไปเรียนเรื่องของการทำการาเต้ ไปเรียนเรื่องของการทำยูโด ไปเรียนเรื่องของการทำอะไรที่แบบโลดโผนเนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะฝึกจิตใจให้มีสติและมีสมาธิ เนี่ยค่ะ ครูชื่นชมผู้หญิงเหล่านั้น ดังนั้นครูก็เลยมีความสุขว่า เฮ้ย เมื่อเกิดปัญหาฉันกระโดดขึ้นแทมโพลิน <laughs> อันที่หนึ่ง อันที่สอง ฉันจะวิ่ง วิ่ง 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 แล้วก็ฟังหูฟัง เอ้ย แล้วมันจะทำให้เราแบบ เออนะ พอเราได้ทำอะไรให้กับตัวเองเสร็จ เราจะรู้สึกดี ลองทำดูนะคะ อย่าให้มัน อย่าให้มันอยู่ในสมองนาน ครูมาบอกพวกเราว่า ทุกความสำเร็จเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากการผ่านสิ่งที่ดีๆ หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา ดังนั้นอะไรที่ไม่ดีให้เราคิดว่า เฮ้ย เราเรียนรู้อะไร เราเรียนรู้อะไร คนเราไม่จำเป็นต้อง perfect ค่ะ และอย่าลืมตัวเรา ไม่จำเป็นจะต้องทำให้ถูกใจคนทั้งโลก เราจงมาฟังหัวใจของเราเอง ให้เวลากับตัวเราเอง ครูจะมีความสุขมากๆ ถ้าครูได้นอนแช่ในบาสแล้วก็เปิดเพลงเบาๆ โห ครูมีความสุขมากค่ะ ความคิด คอนเทนต์ดีๆ ข้อคิดดีๆ สิ่งที่เป็นครีเอทีฟ ออกมาจากสมองครู เวลาที่ครูนั่งแช่อยู่ใน นอนแช่อยู่ในบาส ครูมีความสุขมากค่ะ ดังนั้นไปหาเอาว่าคุณน่ะมีความสุขกับเรื่องอะไร คุณมีความสุขกับเรื่องอะไร อย่าลืมทำสิ่งนั้นค่ะ ครูโรสหวังว่าคีย์วันนี้ที่ครูมาบอกพวกเราว่า ทุกคนเกิดมาเนี่ย ล้วนมีทั้งทุกข์และสุขคละเคล้ากันไป ดังนั้นคุณเลือกเองค่ะว่าคุณจะอยู่กับอะไรมากที่สุด แล้วอยู่แบบมีสตินะคะ อยู่แบบมีสติ ไม่ว่าคุณจะเสพอะไร สิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้ชีวิตคุณเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจงเลือกดูแล้วก็ทำสิ่งแวดล้อมของคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ อยากเป็นเศรษฐีก็ทำที่นอนเศรษฐี ที่นอนใหญ่ๆ อยากเป็นคนมีความสุขก็เก็บความสุขทุกๆวัน เพราะฉะนั้นคนที่เขามีปัญญา เขารู้ว่าเขาเลือกที่จะทำอะไร แล้วเขาจะให้คุณค่าและโฟกัสสิ่งนั้น แล้วเขาจะไปที่จุดมุ่งหมายนั้น สิ่งนี้แหละค่ะ ที่ครูกำลังจะบอกคุณ มันอาจจะยาก ลองทำทุกวันทุกวันสิคะ แล้วคุณจะมีความสุข อย่างน้อยทำมากกว่าหนึ่งเดือน อย่างน้อยทำมากกว่าหนึ่งเดือน ครูหวังว่าคลิปนี้น่าจะเกิดประโยชน์กับคุณ และถ้าใครคิดไม่ออกอยากจะคุยกับครู ครูยินดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ครูจะบอกว่าชีวิตมีความสุขมากเลยค่ะ ที่ได้มาถึงทุกวันนี้ แล้วก็นำสิ่งดีๆมาแชร์แบ่งปันพวกเรา แล้วก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราว่า การที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้มีความสำเร็จได้นั้น มันต้องอาศัยความอดทน ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความเด็ดเดี่ยวด้วยค่ะ นั่นก็คือความกล้าหาญ ความกล้าหาญในการที่จะกระทำสิ่งนั้น ถ้าเราขาดตัวนี้สิ่งนี้เราจะไม่มีทางได้สำเร็จได้เลยค่ะ เพราะทุกวันนี้ใครๆเขาก็มีความรู้ ใครๆเขาก็มีประสบการณ์ ความรู้มีมากมาย แต่อะไรล่ะที่เป็นสิ่งที่มีผลลัพธ์ ฟังไว้นะ การที่เราจะทำอะไรแล้วมีผลลัพธ์เนี่ย มันตัวเราเนี่ยแหละค่ะ คือผลลัพธ์ของสิ่งนั้น ถ้าเราอยากจะเป็นหมอนวดที่ดี เราก็ดูแลตัวเองว่าเราเป็นผลลัพธ์ของหมอนวดที่ดี แล้วหมอนวดที่ดีเป็นแบบไหนเช่นไร เราต้องดูที่ผลงานและผลลัพธ์ค่ะ ดังนั้นทำอะไรให้มีสติแล้ววิเคราะห์ คุณจะรู้ว่าตัวคุณน่ะมีคุณค่า ครูขอให้กำลังใจพวกเราค่ะ และวันนี้ตั้งใจที่จะส่งคลิปนี้ถึงคนที่คิดถึงครู แล้วก็รักครู แล้วก็กล้าที่จะบอกครูว่าครูคะ หนูท้อ ครูคะ สิ่งนี้นะคะ คือความกล้าหาญของคุณแล้ว คิดมาเลยค่ะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าคุณได้มีคนหนึ่งที่เข้าใจคุณ อย่าคิดว่าเราไม่มีปัญหา เรามีปัญหาแบบนี้คนเดียว ไม่ใช่ค่ะ หลายคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จัก รู้จักตัวเองให้มากขึ้น พอรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วเราจะเป็นคนที่พัฒนาอะไรได้เร็วมากๆค่ะ ครูหวังว่าพวกเราจะคิดได้แล้วก็ปรับตัวได้ ขอบคุณค่ะ